ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวธารธาน เอวัฒนาค่ะ นักศึกษาจากสาขาวิชาอาหารและโภชนาการค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล พระนครค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสาธิตนะคะ วิธีการแกะสลักนะคะ ดอกรักเร่จากฟักทองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการเกลาฟักทองค่ะ ให้เป็นรูปหลังเต่านะคะ ครึ่งหลังเต่าอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มเจาะวงกลมนะคะ วิธีการเจาะวงกลมนะคะ ก็ดูให้พอดีให้เหมาะสมกับฟักทองค่ะ ตั้งมีดนะคะ แล้วเจาะเป็นวงกลมค่ะ เมื่อได้วงกลมที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เซาะออกค่ะ อีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อที่จะเริ่มขึ้นเกสรค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำให้รูมันมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อที่เราจะเก็บเอาไว้ขึ้นกลีบดอกด้านนอก เราก็แต่งมัน ทีนี้พอเราได้วงกลมรอบนอกที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเริ่มเกลาตัวเกสรนะคะ ให้มีความโค้งมนค่ะ เพื่อที่เวลาเราแกะกลีบด้านนอกแล้ว เกสรข้างในจะไม่มีกลีบสูงกว่ากลีบด้านนอกนะคะ เราก็จะมาเริ่มขึ้นกลีบกันนะคะ การแบ่งนะคะ เราก็เริ่มจากการนะคะ ตั้งขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ให้กลีบมันมนเล็กน้อยนะคะ เพื่อความอ่อนช้อยในตัวมัน เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราตั้งกลีบครบแล้วเราก็ทำการเซาะ รอบๆออกนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเห็นกลีบสามเหลี่ยมที่เรากรีดไว้เมื่อกี้นะคะ ทำให้รอบเกสรเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะครบรอบด้านแล้ว อันนี้คือชั้นแรกนะคะ ชั้นต่อๆไปนะคะ เราก็เกลาค่ะ ให้มัน เตี้ยลงนิดนึงเพื่อที่จะขึ้นเกสร ชั้นต่อไปนะคะ ในการขึ้นเกสรชั้นถัดไปนะคะ ให้ขึ้นสับหว่างกับ กลีบแรกที่เราตั้งนะคะ ทำเมื่อกรีดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เซาะ ส่วนที่เหลือออก ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วในชั้นต่อไปเนี่ย เราก็จะขึ้นสับหว่างกันเหมือนเดิม เหมือนกับชั้นแรกๆ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดหัวเกสรนะคะ จนกว่าจะไม่มีที่ที่จะให้เราเนี่ยลงมีดแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นเกสรที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเราจะมาต่อกันที่ตัวดอกนะคะ ตัวดอกก็คือเราก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ คือแบ่งให้ได้ 12 นะคะ เมื่อเรามาร์กจุดที่เราต้องการที่จะลงกลีบดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่ม ทำกลีบดอกนะคะ คือการลากจากจุดนี้นะคะ ให้มาเป็นสามเหลี่ยม ให้เป็นกลีบดอกค่ะ ไม่ให้เกินขึ้นมาเหนือขอบตรงนี้นะคะ ถ้าเกินขอบขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ดอกของเราเนี่ยดูทื่อแข็งและไม่สวยงามนะคะ ทำจนรอบเลยนะคะ เมื่อเราทำสามเหลี่ยมได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำการเซาะร่องค่ะ นะคะ
ที่เราไปเจตนา
เราก็จะเห็นกลีบดอกที่เรากรีดเอาไว้ตอนแรกนะคะ ก็เซาะไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเซาะหนามากนะคะ แต่ว่า อย่าบางมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะทำให้ตัวดอกของเราเนี่ยไม่ชัดเจน ไม่เกิดความสวยงามนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ชั้นแรกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซ้อให้ลึกนิดนึงจะสังเกตได้ว่าจะเห็นกลีบชัดเจนนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็ทำการเกลาขอบตรงนี้ค่ะ เกลาต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าเราจะขึ้นชั้นต่อไปนะคะ ชั้นที่2ก็จะขึ้นเหมือน เกสรด้านในนะคะ ก็คือขึ้นสับหว่างระหว่างกลีบค่ะ ชั้นที่2ก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็คือเหมือนเดิมเหมือนกับข้างในเกบเกสรทุกอย่างนะคะ ก็คือการขึ้นสามเหลี่ยมชั้นแรกเสร็จแล้วเราก็เซาะร่องออก เสร็จแล้วเราก็เกลานะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นชั้น2สับหว่างแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้พอชั้นที่3 4 5 หรือชั้นต่อๆไปเนี่ย เราก็จะทำการเกลาข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นกลีบ แล้วนี่นะคะก็เป็นผลงานที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากการที่เราทำเสร็จแล้วทุกชั้นนะคะ ลักษณะการจัดแต่งเวลาเราแต่งงานแกะสลักก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะเห็นแค่ด้านหน้า จะไม่เห็นถึงข้างๆ เพราะฉะนั้นด้านข้างด้านหลังเนี่ยเราก็จะทำเซาะระหว่างกลีบออกนะคะ ตรงนี้จะเป็นกลีบใช่ไหมคะ ก็เซาะระหว่างกลีบออกไปให้หมดนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้ ทำเป็น ลักษณะหยักๆนี้นะคะ ให้เข้ากับกลีบดอกก็จะออกมาเป็น ดอกรักเร่ฟักทอง ค่ะสำหรับการแกะดอกรักเร่จากฟักทองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ